ขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เกริ่นเอาไว้คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ของผู้เสียหายท่านหนึ่งครับเข้ามาร้องเอาผิดกับโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะครับชื่อดังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับก็ระบุว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากโรงพยาบาลแห่งนี้ก็คือมีการกรอกประวัติการรักษาที่ผิดพลาดครับแล้วความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลทำให้เธอนั้นถูกบริษัทประกันที่เธอทำประกันเอาไว้เนี่ยนะครับยกเลิกสัญญาเป็นเพราะว่าทางบริษัทเขาแจ้งว่ามีการปกปิดข้อมูลการรักษาครับ ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับได้พาผู้เสียหายก็คือนางสาวรัตนาพรนุชสิริครับ ผู้เสียหายรายนี้ถูกโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในจังหวัดนนทบุรีลงประวัติการรักษาผิดพลาดครับก็เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยต้องถูกบริษัทประกันยกเลิกสัญญาครับ วันนี้เธอเข้ามาร้องเรียนที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคโดยผู้เสียหายเนี่ยเล่าว่าได้ทำประกันเอาไว้ครับเป็นประกันโรคร้ายเมื่อต้นปี 2564 มีค่าสินไหมทดแทนเนี่ย 1,075,000 บาท หลังจากนั้นครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา 65 นะครับเธอมาตรวจพบว่าเธอเป็นมะเร็งปากมดลูกที่โรงพยาบาลซึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลตามสิทธิ์นะครับแล้วหลังจากนั้นได้มีการยื่นเคลมประกันแต่บริษัทเนี่ยเข้าไปตรวจสอบกับโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมกลับพบประวัติว่า ในประวัติระบุไว้ว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งตั้งแต่ปี 2561 ทีนี้ครับพอเช็คประวัติไปแล้วโอ้โหตั้งแต่ปี 61 ก่อนทำประกันบริษัทประกันเขาก็เลยบอกเลิกสัญญาครับโดยที่ผู้เสียหายยืนยันบอกว่าเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับจากอาการท้องเสียแล้วก็แอดมิดเพียงแค่1คืนเท่านั้น ที่ผ่านมาผู้เสียหายได้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ซึ่งทางโรงพยาบาลยอมรับครับว่าทั้งหมดเป็นความผิดพลาด โดยบอกว่าใส่ข้อมูลเลขบัตรประชาชนผิดครับแล้วโรงพยาบาลเสนอจ่ายเงินเยียวยาให้เนี่ย 200,000 บาทแต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่ยอมเพราะอย่างนี้เนี่ยมันไม่เป็นธรรมครับ
ไม่รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับปัญหานี้ค่ะ คือกับบางทีการความผิดพลาดเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นความผิดพลาดเรื่องเอกสาร หรือว่าเป็นความผิดพลาดของบุคคล แต่ว่า เรามองว่าในโรงพยาบาลอ่ะเขาทำงานเกี่ยวกับความปลอดภัย เกี่ยวกับ ชีวิตของคนเกี่ยวกับความเป็นความตายเกี่ยวกับชีวิตของคน คือมันน่าจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอะค่ะเข้ามาให้ความสำคัญหรือว่า ตระหนักถึงปัญหามากกว่านี้ค่ะ
เนี่ยครับทำไปทำมากลายเป็นว่าโรงพยาบาลเนใส่ข้อมูลเลขบัตรประชาชนผิดนะฮะก็เลยทำให้ประวัติการป่วยเป็นมะเร็งของเธอทั้งที่เพิ่งจะตรวจพบเมื่อกรกฎาคม 65 เองฮะกลายเป็นว่าประวัติเนี่ยระบุว่า เป็นมะเร็งตั้งแต่ปี 61 บริษัทประกันเขาก็เลยยกเลิกสัญญา แต่ล่าสุดเนี่ยทางทนายรณรงค์เขาระบุว่าเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับทางบริษัทประกันได้มีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายแล้วตามจำนวนในกรมธรรม์เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้รับหนังสือชี้แจงจากโรงพยาบาล ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความวันนี้เพราะว่าเกรงว่าจะมีการแทรกแซงคดีครับโดยเบื้องต้นได้แจ้งความเอาผิดกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงแพทย์ในข้อหาปลอมแปลงเอกสารครับ